สิบสี่ บุคคลที่ได้รับพลังพิเศษจากผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีใครบ้างและพวกเขาได้พลังพิเศษมาแบบงงๆด้วยเหตุผลอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเหล่าบุคคลที่ได้พลังจากผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจครับก็คือกินผลปีศาจไปโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนั่นเองนะ คือแบบเดิมทีก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่อยากจะมีพลังพิเศษด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าบางคนนะครับก็ไปกินผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับบางคนโดนยัดเยียดให้กินนะครับบางคนกินผลปีศาจไปเพราะหิวนะครับบางคนกินไปโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่ครับผมทำให้พวกเขานะครับ กลายเป็นผู้มีพลังพิเศษขึ้นมาแบบงงๆนั่นเองนะเออได้พลังพิเศษมาซะงั้นนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในคลิปนี้ครับจะมีใครกันบ้างครับคนแรกเลยครับคนที่เราคุ้นเคยครับมังกี้ดีลูฟี่ครับกินผลปีศาจเข้าไปแบบงงๆครับเพราะว่าคิดว่าผลปีศาจนั้นเนี่ยเป็นของว่างเป็นของหวานอะไรแบบนั้นนะครับพอกินเข้าไปลูฟี่เองนี่ก็เงิบเลยนะครับรู้สึกเสียใจพอสมควรนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยอยากจะเป็นโจรสลัดนะครับแต่ถ้ากินผลปีศาจเข้าไปเนี่ยลูฟี่ก็จะกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษกลายเป็นมนุษย์ยางครับแต่จะไม่สามารถว่ายน้ำได้ครับพอลูฟี่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะว่ายน้ำไม่ได้ครับผมก็ช็อกพอสมควรครับความตะกะเป็นเหตุสังเกตได้นะสำหรับลูฟี่นะแต่ลูฟี่เองก็ไม่ละทิ้งความฝันนะครับถึงแม้ว่าจะว่ายน้ำไม่ได้แล้วก็ตามทีครับเขาก็ยังคงมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งมากขึ้นครับเพื่อที่จะออกผจญภัยในท้องทะเลที่แสนจะอันตรายได้ครับเออมันก็เหมือนกับกลายเป็นเรื่องดีไปซะงั้นนะผมในท้ายที่สุดนะเพราะว่า ผลปีศาจที่ลูฟี่กินเข้าไปเนี่ยเออไม่แบบกลายเป็นผลปีศาจระดับตำนานแล้วผมกลายเป็นเทพนิกะไปซะแล้วนะแก๊งเหล่าซามูไรของประเทศวาโนะคุนิครับขอพูดรวมๆไปเลยแล้วกันนะครับก็จะมีไลโซครับบิคิเนมอนครับแล้วก็ชิดาบุนั่นเองครับต้องบอกว่าพวกคนประเทศวาโนะเนี่ยเขาเป็นคนที่อ่ะเป็นประเทศปิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับเบื้องต้นเนี่ยเขาจะไม่รู้จักผลปีศาจอยู่แล้วครับเขาไม่รู้จักผลปีศาจเขาไม่รู้จักพลังพิเศษอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าในประเทศวาโนะนั้นครับก็จะมีผู้ใช้พลังพิเศษอยู่บ้างเหมือนกันครับแต่ความเข้าใจของพวกเขาก็คือถ้าเกิดว่าพวกเขากินผลไม้แปลกๆเข้าไปนะครับมันจะทำให้พวกเขานั้นครับมีวิชานินจานั่นเองครับพวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยใช้วิชานินจาได้หรือว่าใช้เวทมนต์ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับคนพวกนี้ครับผมก็จะนับรวมไปด้วยว่าพวกเขานั้นครับเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจนะพลังของคิมมอนนั้นครับก็คือผลปีศาจฟุคุฟุคุครับมีความสามารถในการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้ครับชิโนบุเป็นพลังผลปีศาจจุกุจุกุครับเป็นผลปีศาจสุกงอมครับสามารถเร่งเวลาให้กับสิ่งของต่างๆนานาหรือแม้แต่คนได้ครับเร่งให้มีระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นหรืออายุเพิ่มขึ้นจนสุกงอมและเน่าเปื่อยไปนะส่วนด้านไลโซครับเป็นผลปีศาจมากิมากิครับเป็นผลปีศาจคัมภีร์ครับคัมภีร์ของไลโซเนี่ยสามารถเก็บอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการเอาไว้ข้างในคัมภีร์ได้ครับและสามารถเอาของที่อยู่ในคัมภีร์นั้นครับออกมาใช้ได้ตามใจปรารถนาครับคนที่ห้าครับเอสครับเอสกินผลปีศาจเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยเช่นกันครับตอนนั้นเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เอสเดินทางออกมาก่อนลูฟี่แล้วก็ไปติดเกาะครับผม ซึ่งพอติดเกาะเนี่ยมันก็แบบไม่ได้มีอะไรกินหรอกนะครับผมแล้วก็ไปบังเอิญเจอผลไม้อันหนึ่งครับก็เอาผลไม้อันนั้นเนี่ยจะมากินเพื่อประทังชีวิตครับแต่ปรากฏว่าผลไม้อันนั้นครับรสชาติห่วยมากๆครับเพราะมันคือผลปีศาจนั่นเองนะก็เลยทำให้เอสนะครับผมกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจเมลาเมลานับแต่นั้นมาครับผมกินเข้าไปแบบงงๆโดยไม่ได้ตั้งใจอีกแล้วนะแต่ต้องบอกว่าได้กินของดีจัดเลยนะสำหรับเอสนะแบบเป็นเป็นผลปีศาจสายโลเกียสุดแข็งแกร่งนะผมพลังอัคคีนะโอ้โห โชคดีเกินนะคนที่หกคนที่เจ็ดคนที่แปดครับสามคนรวดเลยครับผมเป็นแก๊งสามสาวสามพี่น้องครับแฮนค็อกโซเนียแล้วก็มารีนโกครับซึ่งสาวทั้งสามคนนี้ครับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกจับเอาไปเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้านั่นเองครับซึ่งในตอนที่พวกเธอเป็นทาสนี่ก็โหตกระกำลำบากนะครับผมเห็นความโหดเหี้ยมเกรียมเลวร้ายของผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในการที่เธอเป็นทาสนั้นครับเธอก็ถูกบังคับให้ทำอะไรหลายๆอย่างครับหนึ่งในการโดนบังคับนั้นครับคือพวกเธอเนี่ยโดนบังคับให้กินผลปีศาจเข้าไปครับโดนบังคับโดนยัดเยียดให้กินผลปีศาจแบบนี้ครับทำให้พวกเธอนั้นครับกลายเป็นคนที่ได้รับพลังพิเศษจากผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยเช่นกันนะของโซเนียกับของมารินโกเนี่ยก็ถือว่าพลังยังดูแบบไม่ได้ถึงกับขั้นโหดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าสำหรับแฮนค็อกนะพลังคือโกงจัดๆนะครับผมผลปีศาจเมโลเมโลนะซึ่งเป็นผลปีศาจที่เข้ากับแฮนค็อกเสียเหลือเกินนะความสวยความงดงามของแฮนค็อกนั้นครับทำให้คนอื่นนั้นลุ่มหลงได้อย่างง่ายดายครับและคนอื่นนะครับก็จะตกอยู่ภายใต้หน้าแฮนค็อกกลายเป็นหินกันไปตามๆกันครับส่วนน้องสาวของเธอครับมารินโกโดนบังคับให้กินผลปีศาจงูจงอางเข้าไปครับแต่นี่ก็จะเป็นแบบงูจงอางเวอร์ชั่นแบบอวบนิดนึงนะผม <laughs> ส่วนโซเนียครับโดนบังคับให้กินผลปีศาจอนาคอนดาเข้าไปนั่นเองครับคนที่เก้าชอปเปอร์ครับกวางแรนเดียร์สุดน่ารักครับผมก็กินผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับก็แน่นอนครับว่าเดิมทีชอปเปอร์เขาเป็นกวางแรนเดียร์นะครับแบบก็อยู่ในฝูงอะไรคือแบบเป็นสัตว์ธรรมดาแบบ real สัตว์เลยนะซึ่งแน่นอนครับว่าในความเป็นสัตว์เนี่ยก็จะไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดถึงขนาดที่ว่าจะรู้ได้หรือแยกแยะได้หรอกครับว่าอะไรคือผลปีศาจอะไรไม่ใช่ผลปีศาจนะครับสำหรับสัตว์นะครับก็แค่กินผลไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับเพื่อที่จะประทังชีวิตอยู่ได้แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ได้ไปตามธรรมชาติของสัตว์นะครับผมแต่ความสวยของชอปเปอร์คือบังเอิญเหลือเกินนะไอ้ผลไม้ที่ชอปเปอร์ไปกินเข้าไปเนี่ยมันดันเป็นผลปีศาจซะอย่างนั้นครับแล้วเป็นผลปีศาจมนุษย์นะครับก็เลยทำให้ชอปเปอร์เนี่ยกลายเป็นกวางเรนเดียร์ที่สามารถแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์นั่นเองนะก็นับว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่กินปีศาจเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยเช่นกันนะคนที่สิบบากี้ครับกินผลปีศาจบาระบาระแยกส่วนไปโดยไม่ได้ตั้งใจครับเจ้านี้นี่แสบพอสมควรนะคือสมัยที่ยังเป็นเด็กฝึกหัดบนเรือโรเจอร์ตอนนั้นกลุ่มโรเจอร์เล่นงานศัตรูนะครับแล้วก็ชิงผลปีศาจมาได้ครับซึ่งดูเหมือนว่าไอ้ผลปีศาจเนี่ยคนในกลุ่มโรเจอร์เนี่ยไม่ได้มีใครสนใจจะกินหรอกนะครับเขาก็เลยอนุญาตนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินก็กินไปเลยแล้วกันนะครับผมอนุญาตให้กินนะ ไอ้บาร์กี้เนี่ยเออมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะกินนะครับแต่มันรู้ว่าผลปีศาจเนี่ยแพงครับผมขายได้มูลค่าสูงมากครับก็เลยจะฮุบไว้เองนะครับแต่ด้วยความซวยของเจ้าบาร์กี้ครับไอตอนที่จะฮุบไว้เองจะเก็บไว้เองครับผมมันดันกินเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจครับแบบตกใจครับผมกำลังโลกอยู่นะครับแชงค์เนี่ยมาทำให้บาร์กี้ตกใจครับก็เลยแบบแม่งกลืนผลปีศาจลงไปทั้งลูกเลยครับผมกินเข้าไปแบบงงๆกันซะอย่างนั้นนะคนที่สิบเอ็ดชาลอตลินลินครับได้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจโซลุโซลุโดยไม่ตั้งใจได้พลังนี้มาแบบงงๆครับเหมือนกับว่าตัวหลินหลินในวัยเด็กครับผมไปทำอีท่าไหนไม่รู้นะครับก็ทำให้ได้พลังจากมาเธอร์คาเบลมาครอบครองกันซะอย่างนั้นนะก็เบื้องต้นคาดว่าตัวหลินหลินเองนะครับก็น่าจะแดกเรียบนะครับผมในตอนที่หิวจนขาดสตินะแบบแดกเพื่อนเอยแดกมาเธอร์คาเมลเอยอะไรแบบนี้ครับพอรู้ตัวอีกทีนึงคนหายกันไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มีพลังพิเศษติดตัวกันมาแบบงงๆซะงั้นนะคนที่สิบสองยามาโตะครับซึ่งเราทราบกันดีแล้วนะครับว่ายามาโตะเนี่ยกินผลปีศาจที่ไคโดอุตส่าห์ได้มาอย่างยากลำบากหามาอย่างยากลำบากเข้าไปซะงั้นครับโดยเหตุผลที่ยามาโตะให้มาเนี่ยครับยามาโตะบอกว่าเขาหิวนะครับผม ซึ่งก็ดูว่าจะเป็นการที่ยามาโตะเนี่ยเหมือนกับกินอะไรก็ได้นะครับผมแค่ให้หายหิวนะครับไม่ได้อยากที่จะได้พลังจากผลปีศาจโดยตรงนั่นเองนะและไคโดนี่เป็นอะไรที่เพี้ยนมากนะผมผลปีศาจแบบของระดับตำนานของดีๆขนาดนี้กว่ามึงจะได้มาก็แบบยากลำบากเสียเหลือเกินอะไรเงี้ยผมมึงไม่เก็บให้มันดีๆเลยแบบใส่ตู้ล็อกเกอร์ใส่หีบสมบัติล็อกอะไรให้มันดีๆหน่อยดิมึง <laughs> ไปเก็บอีท่าไหนคนเขามาขโมยกินง่ายๆนะเพี้ยนมากเลยนะติ๊งต้องเหมือนกันไอ้เจ้าไคโดนะโดยผลปีศาจที่ยามาโตะกินเข้าไปครับก็จะเป็นผลปีศาจอินุอินุโมเดลสัตว์มายาโอคุชิโนะมากามินั่นเองครับเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์นั่นเองครับคนที่สิบสามครับลอครับผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วก่อนหน้านี้ครับก็คือลอกับโคลาซอนเนี่ยมีเป้าหมายที่จะไปเอาผลปีศาจโอเปโอเปมากินอยู่แล้วนะครับโดยการกินครั้งนี้ครับก็คืออยากจะให้ลอเนี่ยมีพลังในการรักษาตัวเองจะได้รอดพ้นจากความตายนะครับแต่พอถึงเวลาเข้าจริงแล้วในตอนที่ต้องกินผลปีศาจเนี่ยตัวลอเองยังไม่ทันจะได้เตรียมใจที่จะกินผลปีศาจเข้าไปนะครับก็แบบมีการพยายามบอกคุณโคลาซอนนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้เตรียมใจเลยอะไรประมาณนั้นครับแต่ไม่ทันและโคลาซอนแม่งยัดใส่ปากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ถึงมีเจตนาที่จะกินนะครับผมแต่ในตอนที่รอกินครับก็ยังไม่เตรียมใจพร้อมซะทีเดียวนั่นเองนะโดยผลปีศาจที่รอกินเข้าไปครับก็จะเป็นผลปีศาจโอเปโอเปนั่นเองนะแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายครับคนที่สิบสี่ครับโมโมสุเกะครับโมโมเนี่ยจะกินผลปีศาจเทียมเข้าไปนะครับตอนนั้นโมโมเองก็หิวนะครับผมแล้วก็แบบว่าไปเจอผลไม้นะครับก็กินเพื่อคลายหิวกินเพื่อประทังชีวิตรอดได้เองนะแต่พอกินเข้าไปครับผมบังเอิญกินของดีอีกแล้วนะ แม่งเป็นผลปีศาจที่ก๊อปปี้พลังไคโดมานั่นเองครับก็ทำให้โมโมะครับผมกลายเป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจที่แบบมันคล้ายคลึงกับไคโดอย่างมากครับแต่สีนี่จะออกแนวแบบน่ารักหน่อยนะหวานแหววนะผมมังกรสีชมพูนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือสิบสี่บุคคลเลยครับที่ได้รับพลังพิเศษจากผลปีศาจโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ